ใจแข็งๆไว้ พี่น้องเฮาบ่อึดดอก
ถ้ามื้อวานก็ไปเฮ็ดบุญนำกันอยู่น่ะป้า
กันนั่นแหละกูเห็นอยู่กูก็นั่งเลาะสูนั่นล่ะ
ฉลองวันแม่กับวันเกิดผม ครับ
อารมณ์ชั่ววูบด่าแรงอยู่ครับด่าพ่อด่าแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ครับมันเมาด้วยดึงตัวมาแล้วก็แทงเลย
ใจดีๆไว้ลูกใจดีๆไว้ พี่น้องร่วมบ้านเฮาบ่อึดดอก ใจแข็งๆไว้ พี่น้องเฮาบ่อึดดอก
ถ้ามื้อวานก็ไปเฮ็ดบุญนำกันอยู่น่ะป้า
กันนั่นแหละกูเห็นอยู่กูก็นั่งเลาะสูนั่นล่ะ ว่าสองแม่ลูกนั่งอยู่ติดกูมาถอยหลังไปนั่งอยู่ไกลๆ
ก็พากันปวดหลังรับจ้างมาแม่มัน
ไปนั่งพิงกำแพงจังซี่
มานั่งพิงกำแพงมากันเอิ้นเลามานี่นะ
อารมณ์ชั่ววูบ
คือทะเลาะกันว่าไง
ก็ด่าแรงอยู่ครับ
ฮะเขาด่าอะไรเรามั่งที่เราจำได้
แต่มันจำไม่ได้ ด่าพ่อด่าแม่อะไรอย่างเงี้ย
สาเหตุที่เขาด่าเราเพราะอะไร
ก็ไม่รู้ครับมันเมาด้วย
เรากินไปกี่ขวดอะ
โอ้เยอะครับ
ฮะ
สองขวดใหญ่
เหล้าขาวเหรอ
ใช่
แล้วมีดอะคือเอามาจากไหน
มีดก็อยู่ในครัวอยู่ในบ้านแหละครับ
เราอยากจะขอโทษเลยทางครอบครัวเมียเราไหมนี่ทางพ่อแม่เขาน่ะ
โอ้เยอะ
ฮะ
เยอะเลยครับ
อะไรนะครับ
เยอะเลยครับ
เยอะเยอะเยอะแบบไหน
มัน พลาดไปแล้วครับ
พลาดไปแล้ว คือกินคนเดียวเหรอเหล้าอ่ะ
เปล่าก็กินกับครอบครัวเขาแหละครับ
อ๋อก็เลยมีปากมีเสียงาน
ครับ
ชนวนอ่ะคือมาจากอะไร
มันไม่มีเลยนะครับ ก็
ฮะ
ไม่มีนะครับก็กลับมาบ้านก็ เลิกมาก็กลับมาบ้านแล้วก็
คือที่เขาด่าเรากินเหล้าใช่ไหม
ครับก็กินด้วยกันมันไม่เป็นไรแล้วมัน
เมียก็กินด้วยเหรอ
ครับมันก็แป๊บเดียวอารมณ์ชั่ววูบนะครับดึงมาแล้วก็แทงเลยครับ
ฮะ
ดึงตัวมาแล้วก็แทงเลย
เริ่มกินตั้งแต่ทุ่มกว่า
เออ
ครับผม
เนื่องในงานอะไร
งานฉลองวันแม่กับวันเกิดผม ครับ
อ๋อ อืมกินกันกี่คนตอนนั้นครับ
ประมาณ10 คน
อืม ก่อนหน้านั้นมีเรื่องทะเลาะอะไรกับทางแม่เราไหมทางพ่อเลี้ยงอ่ะ
ไม่ ไม่ทราบเหมือนกัน
อืมได้เขาได้พูดอะไรไหมพ่อเลี้ยงอ่ะ
ก็ไม่ได้พูดอ่ะเขาก็มานั่งกินอยู่นี่
อืม
กินปกติเลย ก็ทำกับข้าวกินกันอยู่นี่แหละ
อืม ทำกับข้าวกินตามปกติ
ครับผมครับ
อืม แล้วได้ถามคนที่กินด้วยกันไหมว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
คนอยู่ด้วยกันก็ไม่รู้
ฮะ
คนอยู่ด้วยกันก็ไม่รู้
คือไม่รู้
แก เมาด้วยแล้วแกก็รอเป่าเค้กแล้วกินข้าวแกก็กลับก่อนเลย
เออ แล้วพ่อตอนพ่อแม่กลับพ่อ
ก็อยู่นี่
อ๋อ แล้วทำไงตามไปแทงอยู่หน่วย
อวยพรหลานอวยพรหลานก็นั่งอยู่แป๊บนึงแต่ไอ้เจ้านี่มันกลับมานอนแล้ว
คือคนตาย
คนตายกลับมานอนแล้วแต่ไอ้คนที่ทำอ่ะอยู่นู่นมันก็หวัดดีป้าอยู่มันก็บอกหวัดดีป้าอยู่อ่ะโอเคพอหวัดดีกันเสร็จมันก็นั่งกินก็ไม่เห็นมันมีอะไรผิดปกตินะ ทีนี้ก็เลยพาหลานหลานง่วงก็เลยพาหลานมานอนหลานมานอนก็คือหลับไปเลยไม่รู้เรื่องจนแบบน้าชายอ่ะตำรวจชายอ่ะแกมาบอกประมาณตี 1 ตี 2อ่ะ ว่าป้าเบนถูกแทง ตายแกมาหาศพก็หาไม่เจอเพราะว่าเอาผ้าคลุมไว้แกก็ไม่กล้ารื้อผ้าเนาะ ตำรวจชายแกไม่กล้ารื้อผ้าก็ทีนี้ ผู้ใหญ่บูแกก็เห็นมือออกมานิดๆทีนี้พอเห็นเสร็จก็ ที่ว่าสืบเรื่องอะไรอ่ะแกก็มาแล้วแคนดงคือมันรู้ว่าเมียมันตายแล้วมันก็เอาผ้าคลุมแล้วมันก็ไปหาพ่อมัน หาพ่อมันที่แคนดงเอ้ยที่บ้านงิ้วเสร็จก็พ่อไปบอกพ่อว่ามันฆ่าเมียตาย พ่อก็เลยพาไปแคนดงไปมอบตัวที่นั่นทีนี้สภ.แคนดงก็ ประสานมาสภ.คูเมือง ทีนี้ไม่รู้เลยเพราะว่ามันเงียบมากเมื่อคืนน่ะมันไม่ทะเลาะไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกันเลยเด้ ไม่ทะเลาะไม่อะไรกันเลย ก็ทีนี้ เมื่อเช้าเนาะไปโรงเรียนไปศูนย์ ไปทีนี้ผู้ปกครองเด็กมาส่งเด็กแกเป็นตำรวจอยู่นั่นพอดีแกทำเรื่องนี่แหละ คือเขามามอบเอาส่งสภ.แคนดงส่งมานี่แหละเสร็จปั๊บเขาก็เลยถามว่าทำไมต้องไป
ฆ่าเมีย
มันบอกว่ามันเบลอร์มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยบอกงี้ เขาก็ถามว่าตอนแรกน่ะเอาแทงไปกี่แผลมันบอกว่าแผลเดียวทีนี้ตำรวจว่ากี่แผลมันเลยบอกว่า3 แผลมันก็มีตรงนี้จุดหนึ่ง ตรงคอจุดหนึ่งแล้วก็อยู่ในระหว่างนี้แหละอีกจุดหนึ่ง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ